ขายยังไงอ่ะ
ก็มึงเอาตังมากูก็ไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังมาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็นี่ไงมึงก็เอาตังมามึงก็เอาไข่ไป เออ
มึงรู้เรื่อง แท็กถามมานี่
ฟองละเท่าไหร่
ฟองละ10 บาท
ถ้าซื้อฟองเดียว
ฟองเดียว10 บาท
ถ้าสองฟอง
สามฟอง
สามฟองเท่าไหร่
สามฟอง15
ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
10 บาท
สามฟอง
15
งั้นเอาสามฟอง
สามฟองขายหมดแล้ว สามฟองก็เขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกอันนี้
แยกขาย
แยกขายขายเป็นใบเลย
อ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่น
เป็นชุดเป็นชุด
อ๋อไอ้สามฟอง15เนี่ย
อ่า
หมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ก็เหลือฟองเดียว